มีคืนเดียวเตอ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 ห้าหกตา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  เติบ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 ไหลมาเรื่อยๆอ่ะแล้วเข้ามาเส้นเดิมมาเหมือนเดิมที่มีการ บอสกับเอ่อบอสกับเจนโทษทีตอนสุดท้ายที่ เป็น V ใหม่ขอเข้าแคบนิดนึง เออ ถ้าอันสุดท้ายคือเข้ามาแคบอันนี้ อืม โอเคมีการตึงเดิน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 ยังลากแต่เธอสองสามสี่ตาตาตึงตาตุ่มตุ่มตุ่มโก้ แล้วก็อ่าคน อันนี้เจนเจนต้องอันนี้ต้องห่างให้นิดนึงเจนต้องค่อมเส้น ซ้าย เออต้องห่างหน่อยเออห้าหกแล้วก็บอสแยกบอสเจนแยกตุ่มตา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 วึบ เอออันนี้ก็ เสร็จปุ๊บไม่มีอะไรฮึบ เออเข้ารู้ดีอ่ะบอสเข้าบอสลงไป อ่าอยู่ตรงอ่าโทษนั่นแหละริมนั้นแหละนอกจำไว้ว่านั่นแหละนอกถูกต้องหนึ่งสองลูด ข้ามคืนตื่นขึ้นมาเนี่ยหายไป บาบาปุ๊บเจอป๊อปตกปุ๊บเป็นกันนอกอันนี้โทษทีบอสบอสบอสแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนย้ำบอสต้องขึ้นอ่าบอสขึ้นหน้าหน่อยแล้วก็เจนหน้าใช่ต้องไม่มีใครแถวตูมตามตูมตามอยู่ center ไว้ โอเคอยู่อย่างนี้แล้วเข้า